สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่รัก เมื่อวานเราคงได้อะไรกันกลับไปเยอะนะครับ แต่เวลามันน้อยก็เลยไม่มีเวลาได้ให้พูด ได้บอกอะไรมากอย่างที่ใจอยากจะพูดอยากจะบอกกับพวกเรา แต่กระนั้นก็ยังแผ่ความรู้สึกแผ่ความปรารถนาดีให้พวกเรา หวังว่าพวกเราจะได้อะไรที่ดีๆกลับไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านทั้งหลายครับในบรรดาสามอาการของสาระสำคัญของความสุข ก็คือการคิดดี พูดดีและทำดี สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือเรื่องของความคิด เราจะต้อง คิดอย่างนั้นจริงๆนะจึงพูดออกมา เราต้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆและเราจึงพูดออกมา เมื่อใดก็ตามที่เราคิดพูดทำสอดคล้องกับที่เรารู้สึกจริงๆ เราจะมีพลังมากและพลังนี้จะเป็นกุญแจที่สำคัญในการไขพลังงานของธรรมชาติพลังงานของจักรวาล แต่ถ้าเราคิดอย่างหนึ่ง พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งพลังงานมันจะสะเทือนกันคือมันจะขัดแย้งกัน พลังไม่ออกครับนะครับจิตตานุภาพอธิษฐานจิตดึงอะไรมาไม่ได้นะครับ มันเฟกอะนะครับมันเฟกนะครับ เราจำเป็นต้องพูดดีไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าพูดดีได้ นะครับพูดอ่อนหวานได้พูดเลยนะครับเชียร์ ดีมาก แต่ถ้าทำไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่พูดไม่เพราะเป็นชาวบ้านต่างจังหวัด ก็เคยคุยกันอย่างนี้กับลูกกับเมียอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับ ขอให้พูดให้เป็นธรรมชาติของตัวเองจากใจลึกๆของตัวเองจริงๆก็พอ คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยท่านก็ไม่ได้พูดเก่งไม่ได้พูดหวานไม่ได้พูดดีหรอกครับเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนต่างจังหวัดบ้านนอก ดุซะด้วยซ้ำ แต่ท่านเชื่อไหมครับ ในคำด่าในคำว่าในคำดุของพ่อแม่เราคนต่างจังหวัดเนี่ย สงกรานต์ปีใหม่เรากลับไปก็ไปล้างเท้านะครับ ไปกราบเท้าไปกราบที่ตักของท่านได้เหมือนเดิมทุกปีกอดท่านได้สนิทใจเหมือนเดิมทุกปีทำไมคนที่ด่าลูกคนที่ว่าลูกแต่ลูกไม่โกรธ โกรธก็โกรธนะอารมณ์ตรงนั้นนะตอนเป็นเด็กนะครับเลยมาสักหน่อยสัก 3-4 ปีก็ลืมหมดแล้วไม่ฟัง เพราะคำด่าของแม่คำด่าของพ่อ ไม่มีเจตนา ประทุษร้ายมาจริงๆมีแต่เมตตามีแต่ความหวังดีมีแต่ท่านทำไปตามอารมณ์ตามความหงุดหงิดบางครั้งบางคราวของท่านเท่านั้น แต่โดยรวมแล้วคลื่นจิตของพ่อแม่มีแต่ความปรารถนาดี เห็นไหมครับท่านทั้งหลาย ไม่จำเป็นจะต้องพูดเพราะไม่จำเป็นจะต้องพูดหวานก็ได้ แต่ขอให้มันจริงใจอย่าเฟก คือคิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้น พลังงานธรรมชาติมันจะได้และมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าสัจจะวาจาเกิดขึ้น หลวงปู่เจี๊ยะเนี่ยดุมากเลยครับ แต่ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมไปหาท่านมากที่สุดเลย หลวงตามหาบัวก็ดุครับ หลวงปู่มั่นก็ดุ แต่ทำไมญาติโยมก็หลั่งไหลไปพระก็อยากจะไปหาไปอยู่กับคนดุ พระปิรินทวัชชะเนี่ย ดุมากเจอใครลูกศิษย์เก่านะครับไอ้โง่ไอ้ถอยไอ้โง่ไอ้ถอยพระโกรธว่าท่านพูดไม่เพราะไปฟ้องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียกมาสอบว่าปรินทวัชชะเธอทำแบบนั้นจริงๆเหรอจริงพระพุทธเจ้าค่ะทำไมเธอทำแบบนั้น ก็เพราะว่าหม่อมฉันเคยเป็นอาจารย์ของพวกเขาในอดีตชาติพระพุทธเจ้าค่ะในกาลก่อนเขาเป็นลูกศิษย์เขาโง่เขาถอยกว่าหม่อมฉันจริงๆแม้ในชาตินี้เขาเหล่านั้นก็ยังเป็นภิกษุปุถุชน หม่อมฉันเองเป็นพระ อริยบุคคลนะครับ คือพระปรินทวัชชะท่านเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ทรงฤทธิ์นะครับอภิญญาหก พระพุทธเจ้าก็ตรัสเลยครับดูกราภิกษุทั้งหลายปิรินทวัชชะเป็นพระอรหันต์จิตใจบริสุทธิ์ นะครับจิตใจของพระอรหันต์นี่บริสุทธิ์ไม่มีเจตนาประทุษร้าย นะครับปิรินทวัชชะเพียงพูดไปตามอนุสัยเดิมของการเป็นคณาจารย์พราหมณ์ใหญ่มา500ชาติติดติดกันคือเป็นแต่อาจารย์อย่างเดียวนะครับ ก็เลยท่านเจอลูกศิษย์เก่านะท่านก็จะไม่หวานนะครับไอ้โง่ไอ้ถอยไอ้โง่ไอ้ถอยคำนี้เลยนะครับในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าไม่ตำหนิเลย มันเป็นของเก่าอนุสัยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องจะละได้ง่ายๆนะสำหรับคนบางคนก็เกิดมาเพื่อตรงไปตรงมาเกิดมาเพื่อพูดไม่เพราะเกิดมาเพื่อไม่เอาใจใครนะครับ ผมไม่ว่าอะไรเลยเข้าใจแม้พระสารีบุตรเนี่ยท่านเป็นลิงมาหลายชาติไปเจอต้นไม้ไม่ได้ครับท่านกระโดดเลยกระโดดขึ้นจับกิ่งไม้บ้างหรือว่าไปเจอน้ำไปเจออะไรเนี่ยท่านถลกจีวรสบงขึ้นตรงนั้นเลยแล้วก็กระโดดข้ามน้ำโชว์ลูกศิษย์เลยนะครับ ลูกศิษย์ก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าอีกเหมือนเดิมนะครับพระพุทธเจ้าก็เลยอธิบายให้ฟังว่า พระอรหันต์แม้กระทั่งระดับพระสาวกเนี่ยจะละนิสัยเดิมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นแค่ภูมิพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นกลับมาที่เรื่องนี้ก็คือ จริงจังจริงใจนะครับไม่ต้องเฟกกันเราไม่ใช่ นักแสดง นักแสดงเขาสวมบทบาทนะเขาพูดแบบหนึ่งนะครับแต่เขาคิดอีกแบบหนึ่ง แต่เขาทำได้เขายิ้มเนี่ยโอ้โหจริงใจมากนะครับนักแสดงไปดูเลยครับดารานางเอกทำได้หมดแหละ แต่เราไม่ใช่นักแสดงไม่ต้องทำ จะหน้ามุ่ยเพราะไม่พอใจก็แสดงสีหน้าออกมาตรงๆแต่จะเก็บไว้ด้วยขันติเพื่อฝึกฝนตนเองก็ไม่ว่า แต่ขอให้คิดพูดกับการกระทำสอดคล้องกัน ดีก็ให้มันดีออกมาจากข้างในจริงๆนะครับคำพูดก็ให้มันพูดออกมาเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งดีงามจริงๆนะครับ แล้วก็กระทำก็กระทำไปด้วยความเมตตากรุณาจริงๆคนเนี่ย ต่อให้ไม่ใช่พระอรหันต์นะ เขาเหล่านั้นก็สามารถที่จะสัมผัสและรับรู้ ขึ้นจิตได้ว่าใครจริงใจกับเขาหวังดีกับเขา คือของแท้ไม่แท้นะครับ จิตวิทยาความสำเร็จที่ผมไปเรียนมาหมดเงินแพงๆหลายหมื่น ให้ความสำคัญกับเรื่องการเปลี่ยนโลกภายในโดยเฉพาะเรื่องที่เรียกว่าการเป็นเนื้อแท้หรือออเทนติกมาก คือขอให้แท้กับทุกเรื่องจริงกับทุกเรื่องซื่อสัตย์สุจริตกับความคิดคำพูดของตัวเองจริงๆนะครับ ถ้าเราทำได้แบบนั้นปั๊บพลังมันจะมาเขาบอก พลังมันจะมามันจะออกมาจากข้างในนะครับ มันจะออกมาจากข้างใน แล้วผมอธิบายแล้วเมื่อวานว่า คลื่นจิตของคนเนี่ยระคายเคืองความรู้สึกของกันได้มากกว่าวาจาซะอีกในบางที แรกๆเราจะเคลิ้มกับคำพูดไปนะครับเหมือนสามีภรรยาแต่งงานใหม่จับไม่ได้หรอกนะครับมันเคลิ้มมันดีไปหมดนะครับ แต่พอสักพักหนึ่งนะครับเราจะจับได้ ว่าเขาไม่จริงใจกับเราเขาไม่หวังดีกับเราจริงๆนะครับเขามี ความแอบแฝง บางอย่างหรือว่าอะไรก็ตามมนุษย์เนี่ยมันมีความสามารถอยู่ ที่จะจับความรู้สึก ได้นะครับมันเป็นพลังบางอย่างยิ่งถ้าคนฝึกฝนจิตใจคนที่นั่งสมาธิมาดีๆเนี่ย จะรับรู้ได้เร็วเลยว่าคนนี้คนดีคนนี้พูดคิดทำสอดคล้องกัน คนนี้พูดอย่างหนึ่งแต่คิดอย่างหนึ่ง คนนี้กำลังโกหกอยู่นะครับ เรารู้ไปเพื่อโกรธเขาใช่ไหมไม่ใช่เรารู้ไปเพื่อทุกข์ทรมานว่าเขามาหลอกเราใช่ไหมไม่ใช่ เรารู้ตามจริงเฉยๆครับแต่เวลาเกี่ยวข้องกันด้วยเมตตาเหมือนเดิมเกี่ยวข้องกันด้วยประโยชน์เหมือนเดิม ประโยชน์นี่คือประโยชน์ที่เรียกว่าคุณประโยชน์นะไม่ใช่ประโยชน์ตัวเลขทางธุรกิจ แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีใจใหญ่มีใจพอมีใจหนักแน่นมีใจกว้างขวางดังมหาสมุทรเนี่ยใครจะมาเอาอะไรจากเราเรามีประโยชน์ให้เราอธิษฐานตัวเองเป็นประโยชน์เราก็ให้เขาหมดครับ อยากได้ประโยชน์ใช่ไหมเอาประโยชน์ไปเลยเรามีเต็มที่เอาไปเอาไปเอาไปให้พอเลยสำหรับคนที่ไม่พอนะ คนที่ยังมีความรู้สึกขาด เอาประโยชน์ไปเลยครับนะครับเอาจากเราไปได้เต็มที่ แต่ที่เราต้องรู้ตามความจริงรู้ว่าคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้อย่างนี้เป็นอย่างนั้นไม่ให้ไปโกรธเขานะห้าม แต่ให้เรามีปัญญาที่จะหลีกหนีคนพาลหลีกหนีมารและผู้ไม่หวังดีกับเราได้ เวลามันน้อย ประโยชน์จากเราเอาไว้ช่วยคนที่เกี่ยวข้องแล้วเขาถึงความเจริญเอาไว้ช่วยคนที่เขาต้องการนะครับ จริงๆดีกว่าแต่ถ้าเวลาในชีวิตมันมากมันยาว 80,000 ปีแสนปีอสงไขยปีอย่างเงี้ย โอ้เราจะทำช่วยหมดได้นะครับแต่ถ้าเวลามันน้อยๆเนี่ยเราเลือกพิจารณาคนช่วยที่เราช่วยแล้วเนี่ยเขาเจริญขึ้นช่วยแล้วเขาเห็นคุณค่าช่วยแล้วเขาเห็นประโยชน์กับเรา ให้เขาเกิดประโยชน์ที่ตัวเขาเอง แล้วก็เกิดคุณค่าต่อสังคมในวงกว้างมากๆจริงๆ หรือเกิดคุณต่อทิพยสภาวะมากๆจริงๆนะครับ ฉะนั้นในบทที่ผมบรรยายในครั้งนี้ก็คือ พลังจักรวาลจะหลั่งไหลมาที่คุณ เพียงแค่คุณออเทนติกหรือเป็นเนื้อแท้ คิด พูด ทำ สอดคล้องจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องพูดหวาน พูดดีทุกครั้ง แต่ขอให้มันมาออกจากหัวใจของตัวเองจริงๆ ถ้าจะฝึกฝนให้เป็นปิยวาจา พูดประสานสามัคคีพูดก่อประโยชน์นะครับ พูดเป็นอัตเป็นธรรมตามที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะก็ประเสริฐ แต่จะต้องรู้สึกกับสิ่งที่เราเองพูดนั้นจริงๆ อย่าเฟก อย่าโกหกตัวเอง เพราะเมื่อใดที่เราโกหกตัวเอง เท่ากับเรากำลังโกหกคนอื่น และเมื่อใดที่เรากำลังโกหกคนอื่นอยู่ เท่ากับเรากำลังทำลายตบะบุญบารมีของเรา อย่าทำลายตบะบุญบารมีของตัวเอง ด้วยการไม่เป็นเนื้อแท้นะครับ